เอาใส่ ใส่
ใส่ถุงมือ
รองเท้า
พอเราเอาใบไม้ลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่ขุยมะพร้าว
แม่ติดแว่นตาหนูมาก
ใส่ขุยมะพร้าวนี้เราพาเด็กๆมา ช่วยกันทำต้นไม้ โอเค
เบาๆยายนี่พี่นุชหลับ
จะหยิบเอาดินใส่กระถางนะคะ
หาเดี๋ยวจะหาหนู ทักกระจาย
โอ้บอเขารีวิวอยู่เขารีวิวอยู่
ฮะ ฮะ
<laughs> ไม่ได้บอกยายเร็วๆเอาใส่ลงมาค่ะ
อะไรนะ
เขาอันนี้เห็นไหมอยู่เห็นเปล่า เออเอาพี่เนทเร็ว
ไม่เอาลูกไป
อ่ะเร็วค่ะ โอเค เราจะใส่ให้ได้ประมาณครึ่งกระถางนะคะ พี่เนทไม่ต้องกดค่ะ ไม่ต้องกด ใส่ไปเลย ไม่ต้องกด
อยู่เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวไปเป็น มูลวัวนะคะ ไหนน้องโชว์หน่อย น้องโชว์มูลวัวหน่อยจ้า โอเค แล้วเราก็โรย
หนูขอเอา
โอเค เราก็จะโรยลงไปนะคะ โรยลงไปผสม
แล้วนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
เม็ดทานตะวัน
เป็นทานตะวันของหนู
โอเค พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เราจะต้องไม่ใส่เยอะเกินไป โอเค พอเราโรยนะคะ แล้วก็เขี่ย เขี่ยให้มันเข้ากัน เขี่ยไปเขี่ยมา เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนของการ นำต้นหม่อนลงไป ในกระถางนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเป็นอันนี้ รากอันนี้ที่เราตอนเอาไว้ นี่น้องโชว์ นี่รากอันนี้ที่เราตอนเอาไว้นะคะ เราจะใส่ลงไปเลย โอเคต่อไปเราก็ได้แล้วนะคะ
นี่ไงสีเหลืองปัก คือจะมีไฟแม่
สุดท้ายนะคะ
แม่น้อยไปแต่มัน
ได้
ไม่ได้แต่หนูมือ
พอแล้วพี่แนท ไปให้ยายทำให้ปะหนูไปเอาไปให้ยายทำให้
ต่อไปก็ อันนี้นะ ต่อไปก็อันนี้นะคะ
ใส่ไปแล้วไม่ใช่หรอ นี่พอแล้ว นี่ยังมีอยู่เลย อ่ะโอเค เสร็จ ปลูกต้นไม้สิคะตา